ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนอบอุ่น และอุดมสมบูรณ์ในจังหวัดพิษณุโลก ของอำเภอพรหมพิราม ยังมีชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ รอยยิ้มและความน่ารักของคนในชุมชน และถ้าหากพวกคุณได้มีโอกาสมาสัมผัสกับชุมชนแห่งนี้ คุณก็อาจจะหลงรักชุมชนที่มีชื่อว่า บ้านท่าช้าง บ้านท่าช้างถึงแม้จะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้เมือง แต่ก็ยังคงรักษาวิถีพุทธแบบดั้งเดิมเอาไว้ ทุกๆวันพระใหญ่ ชาวบ้านก็ยังคงพากันมาทำบุญที่วัดท่าช้าง ที่วัดท่าช้างนั้น มีองค์หลวงพ่อเพชรและหลวงพ่อเขียว ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถแห่งนี้ และยังเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวบ้านวัดท่าช้างอีกด้วย ในทุกๆเช้า เราจะยังคงเห็นภาพ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านที่มานั่งรอใส่บาตร และรอรับพรจากหลวงพ่อ นี่แหละครับ วิถีพุทธแบบดั้งเดิม ที่เราไม่สามารถเห็นได้จากในเมือง ถ้าพูดถึงบ้านท่าช้างแล้ว เราก็คงจะไม่พูดถึงสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ กลุ่มเพาะเห็ดบ้านท่าช้าง หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า ห้องเรียนมีชีวิต พื้นที่แห่งการเรียนรู้ ที่รวมเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้าไว้กับการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ เพื่อให้คนในชุมชนนำไปต่อยอดและหารายได้ให้กับครอบครัว
ห้องเรียนมีชีวิตของชุมชนอุดมสุขบ้านท่าช้างเนี่ยเนาะคือเราจะเน้นให้เอ่อคนในชุมชนเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กๆนะคะหรือเป็นเยาวชนหรือบุคคลทั่วๆไปจากภายนอกนะคะมาศึกษาเรียนรู้จากของจริงในห้องเรียนมีชีวิตของเรา เวลาที่เข้ามาอบรมทำกิจกรรมในฐานเรียนรู้ของห้องเรียนมีชีวิตของเราค่ะ เราจะมีฐานกิจกรรมให้ เด็กๆนะคะ เยาวชนเนาะ แล้วก็บุคคลทั่วไปได้ลงมือทำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำก้อนเชื้อเห็ดจากฟางข้าว หรือการเพาะเห็ด หรือการที่นำเห็ดที่เราได้มาแล้วเนี่ยไปแปรรูปเพื่อที่จะให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น เห็ดทอดกรอบก็ดี เป็นน้ำพริกฉู่ฉี่เห็ด เป็นน้ำพริกนรกเห็ด เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งที่เราทำได้ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมเรียกว่าห้องเรียนมีชีวิตของฐานเรียนรู้ของชุมชนอุดมสุขเราที่มีข้อเด่นแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าเราสามารถที่จะ นำวัตถุดิบเหลือใช้จากแปลงนาอย่างเช่นฟางข้าวมาปรับพัฒนาเป็นก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าแทนขี้เลื่อย เพราะว่าจะอยู่ในทิศทางที่ต้นทุนจะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าขี้เลื่อยก็ดีเนาะ ค่าใช้จ่ายเรื่องการขนส่งก็ดี ชุมชนอุดมสุขบ้านท่าช้างเราทำนากันทั้งหมดปีหนึ่งสามครั้ง เพราะว่านาของชุมชนอุดมสุขบ้านท่าช้างคือเป็นนาทั้งเป็นนาปฏิรูปนะ เป็นมีน้ำไฟฟ้ามีอะไรสะดวกสบายเรื่องการทำนา เพราะฉะนั้นชุมชนอุดมสุขบ้านท่าช้างก็จะทำนาทั้งหมดเลยเนี่ยปีละสามครั้ง เพราะฉะนั้นฟางที่เหลือใช้จากแปลงนาก็จะมีเข้ามาให้ได้ทำก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าได้ตลอดทั้งปี ถ้าเข้ามาเที่ยวในชุมชนอุดมสุขบ้านท่าช้างเนาะ จริงๆแล้วอุดมสุขบ้านท่าช้างก็มีกิจกรรมอื่นๆ นอกจาก ห้องเรียนมีชีวิตของกลุ่มเพาะเห็ดบ้านท่าช้างนะคะ อย่างเช่น เอ่อเรายังมีการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้าน ดนตรีมังคละเนาะ ซึ่งเป็นดนตรีที่หาดูได้ยากจากที่อื่น แล้วก็เป็นดนตรีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของชุมชนอุดมสุขบ้านท่าช้างแล้ว ก็มี ลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนดนตรีชนิดอื่นๆ ส่วน ภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งที่ได้สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วก็คือการจักสานนะคะ จักสานจากไม้ไผ่ มาเป็นเอ่อของใช้ในครัวเรือน เมื่อก่อนนี้ค่ะ ที่นี่ก็ เป็นชุมชนที่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เมื่อสมัยก่อนก็จะมีการจับปลาใน กลางนาเอามาทำเป็นปลาแดดเดียวเป็นปลาเกลือ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญา
นี่แหละครับ ชุมชนบ้านท่าช้าง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชุมชนเล็กๆ แต่เป็นชุมชนที่แสดงให้เห็นถึง ศักยภาพ บุคลากร และความน่ารัก รอยยิ้มอันสดใสของคนภายในชุมชนแห่งนี้ บ้านท่าช้าง ชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แหล่งเรียนรู้ แหล่งอาชีพ และแหล่งแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ ที่นี่คือหัวใจของชุมชนอุดมสุข อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ชุมชนที่เดินหน้าด้วยความรู้ คู่ความสุขอย่างแท้จริง